เราอยู่ที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลกุดจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งณขณะนี้กลุ่มผู้สูงอายุของเทศบาลกุดจิกได้มีการรวมตัวกันจัดตั้งเป็นโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีการเรียนการสอนในทุกๆวันจันทร์นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าพวกเขาทำอะไรกัน แต่ข้อสำคัญคือกลุ่มนี้วัตถุประสงค์ตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะฟื้นฟูจิตใจของผู้สูงอายุ และข้อสำคัญนายกเทศมนตรีนายกน้องนะคะ บอกว่าผู้สูงอายุที่เทศบาลกุดจิกเป็นมากกว่ากล้องวงจรปิดนะคะ เพราะจะมีหน้าที่เฝ้าระวังภัยอันตรายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านไม่ว่าจะมีใครเข้าใครออกโดยเฉพาะในภาวะกุจิโควิดนะคะ ผู้สูงอายุเหล่านี้ก็จะมีหน้าที่เฝ้าระวังตรวจสอบบุคคลที่เข้าออกในพื้นที่ แล้วก็ส่งข้อมูลข่าวสารนั้นมายังเทศบาล เรียกว่าเป็นยามเฝ้าบ้านหรือเป็นตำรวจบ้านก็ได้นะคะ และข้อสำคัญผู้สูงอายุเทศบาลกุดจิกเนี่ยจะมีภาวะร่างกายจิตใจที่เข้มแข็ง เพราะว่า เขาจะมีการอบรมนะคะ อย่างข้างหลังเราเนี่ยก็จะมีการฟื้นฟูมีการให้ความรู้ทำให้ผู้สูงอายุที่เทศบาลกุดจิกได้แข็งแรงค่ะ
พูดอะไรครับเปิดแก้วค่ะ ตอนนี้เราจะทำตอนไอ้ที่ไอ้ที่ปิดนะคะ เป็นแก้วนะคะเราดันขึ้นไปค่ะ เปิดแก้ว นะคะ ปิดแก้วดันขึ้นไปนะคะ เปิดแก้ว ปิดแก้ว
ในฐานะนะคะเป็นวิทยากรค่ะ
ครับ วิทยากร
เป็นวิทยากรสอน อ่านักเรียนผู้สูงอายุค่ะ
ครับ วันนี้จะนำเทคนิคอะไรมา
อ่าคือเขาเรียกว่า
แชร์กับผู้สูงอายุบ้างฮะ
สุขสุขห้ามิติค่ะ สุขห้ามิติค่ะ
สุขห้ามิติ อ๋อฮะฮะ
ค่ะสุขห้ามิติแล้วก็เราจะบูรณาการนะคะ ให้ครบสุขห้ามิติเลย แล้วก็พัฒนาสมองซีกซ้ายกับซีกขวาของผู้สูงอายุนะคะ
อืม
คือให้สมองซีกซ้ายกับซีกขวาเนี่ยสัมพันธ์กัน แล้วก็เราก็จะบอกเทคนิคว่าเราจะอยู่ยังไงในวัยชรา ให้พึ่งพาลูกหลานน้อยที่สุดวันนี้นะคะ
ใช้ชีวิตบ้านปลายสุขสบายเต็มที่ การงานไม่ค่อยมี การงานไม่ค่อยมีใช้ชีวิต happy สุขเลยดีคืนมา
โรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลกุดจิกนะครับ ก็ก่อตั้งมาค่อนข้างจะระยะเวลานานเหมือนกัน ก็ได้ท่านอาจารย์สุภาพเป็นประธานชมรมในการที่จะดูแลพร้อมกับทีมงานนะครับ แล้วก็มีนักเรียนต่อรุ่นต่อรุ่นมาในการดูแลตลอด หลักๆของที่นี่คือเอ่อสร้างกิจกรรมร่วม สร้างกิจกรรมร่วม สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ผู้สูงอายุหลายคนเนี่ยไม่เคยร้องเพลง ไม่เคยเต้น ไม่เคยรำก็ออกมาทำรอบนี้ ผู้สูงอายุหลายคนเนี่ย ไม่เคยออกเดินทางนอกบ้านนะครับ เพราะว่าติดเรื่องของเศรษฐกิจบ้าง ไม่มีลูกหลานพาไปบ้าง ไม่มี ความเข้าใจมีความรู้อะไรบ้าง ก็ได้ทางชมรมผู้สูงอายุเนี่ยครับได้พาไปเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุที่ใช้งบของสปสชเทศบาลตำบลกุดจิกในการที่จะพัฒนาตรงนี้ ตอนนี้เป็นช่วงโควิด เราเองก็ให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นหน่วยกล้าตายหน่วยหนึ่งที่ที่ไปบอกต่อว่าจะดูแลสุขภาพยังไง จะช่วยเหลือกันอย่างไรนะครับ ผู้สูงอายุก็จะต้องเรียนรู้ว่าโควิดเนี่ยเราจะอยู่กันได้ยังไง เพื่อจะป้องกันสุขภาพยังไง แล้วก็สื่อสารเรื่องดีๆ ไปถึงกับหลายๆ คนว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องที่พวกเราเองภาคภูมิใจ โรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลกุดจิกเนี่ย เป็นเป็นเป็นหน่วยหนึ่งที่เทศบาลให้ความสำคัญอย่างมากนะครับ
อ๋อคือเรากำลังสื่อสารโดยผ่านผู้สูงอายุที่จะเข้าไปบอกข่าวสารต่างๆในครัวเรือน
ใช่ ใช่ เพราะ เพราะผู้สูงอายุเนี่ยก็มาเท่ากับมาจากตัวแทนแต่ละแต่ละบ้านแต่ละกลุ่มแต่ละแต่ละชุมชนนะครับ ท่านก็จะไปบอกกัน ผมเองยังยังเคยมอบงานผู้สูงอายุว่า คุณเป็นมากกว่ากล้องวงจรปิด คุณต้องดูแลข้างบ้านหน้าบ้านหลังบ้านดูแลบ้านเราด้วยนะครับแล้วช่วยกันมีอะไรก็แจ้งข่าว มีอะไรก็โทรบอกเทศบาลได้เลยนะครับ ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำเรื่องดีๆเทศบาลอย่างมาก
วันนี้มีภัยกระซิบบอกว่ามีวิทยากรระดับมืออาชีพระดับมือโปรที่ได้รางวัลระดับประเทศอย่างครูอึ่งนะคะกับครูเจี๊ยบหรือดรเจี๊ยบนะคะว่าเขามีเทคนิคในการสอนผู้สูงอายุอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ